สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีปาร์ตี้เหมือนเดิมเลย ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ห้องเนี่ย โอ้โห ดูแต่ละคนสภาพ
อุ๊ยออกกล้องอืม
เป็นไงครับภูมิ
สวัสดีครับ
หมดแล้วเหรอ
พีทครับ มีคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว
Facebook ชื่อภูมิพีครับ P O O M
อืม
แล้วก็เป็น P
อ่า อันนี้ไม่ไม่ได้เคยมาเลย
P
พี่ดิด
อันนี้ได้
เป็นคนที่ช่วยเหลือในเวลาเรียนโดยมาตลอด พี่ดิด
เออ
สองนิ้วหน่อย โดนทั้งเหล้านะครับ โดนทุกอย่าง นี่เลยครับคุบกิบไม่บอกก็รู้
แฟนกัน
ไม่บอกก็รู้ แฟนเหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่แฟนใช่ป่ะ
แฟนพอยังไม่ได้มั่นเลย
เออเอาเหรอ
อืมเดี๋ยวค่อยมั่นเรียนจบก่อน
แล้ว แล้วแล้วที่ทำไปอ่ะ
อ่ะ
แล้วแล้วนี่สามคนนี่เราจะฝากอะไรกันบ้างเนี่ย มีอะไรฝากบอกทุกคนป่ะ
อ๋อ
ร้านครับ
ฝากร้าน
อ่า
เสื้อผ้าร้านเราจะขายแบรนด์อะไรบ้างนะ
แบรนด์สเก็ตนะครับ แล้วก็
อืม
จะมีเสื้อเชิ้ตด้วยนะครับ มีทุกอย่างครับ แล้วเดี๋ยว
แนว street ก็มี
แล้วเดี๋ยวจะทำ Instagram ให้ทุกคนได้ดู
Facebook ด้วยเพจ
Facebook ด้วย เดี๋ยวก็จะมีเพจ
ช่วยติดตามด้วยนะครับ
คอยติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรจะฝากอีกไหม
ก็
ราคากันเองนะฮะ
อ่า
ไม่แพง
ไม่
สวยแต่สวยใส่ฟรีหุ่นดีขึ้นราคาครับ
อะไรนะ พูดดิ
สวย
สวยแต่
สวยใส่ฟรีหุ่นดีขึ้นราคา
อ๋อ โอเคครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย วันนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเลื้อน